ผมเป็นโรคติดอ่าง อะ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 
เฮ้ย ไอ้โรคจิต แกจะทำอะไรฉันอะ
อะผมผมผม ผมผม
ยัง ยังไม่หยุดอีก ฉันจะแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าแกจะอนาจารฉัน
คุณคุณกำลังเข้าใจ ผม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 ผิดผิดผิดนะ ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมเป็นหรอก
แล้วอะไรดีจ้าสุดหล่อ
เอาเอาเอา เอาเอาเอาน้ำ
เห็นแล้วเหนื่อยแทน รับชาไทยใช่ไหม ดูหน้าก็รู้แล้วว่าไทยบ้านแท้
คุณคุณคุณนี่เก่งมากเลยไม่มีใครอ่าน ผมออกเลย
ๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณคงทรมานน่าดูนะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นล่ามให้คุณเอง
เป็น เป็นเป็นนะผมผมผมต้องการ ตัวคุณอยู่พอดีเลยเออ
จะจะ ยอดไตรมาสนี้ครับ
บริษัทของผมมีคู่แข่งก็คือนายคนนี้
อย่าบอกนะว่าคุณก็ติดอ่างเหมือนกันอะ
ใช่ไอ้ลูกชู้นี่แหละที่มันแย่งประธานบริษัทจาก ผม
มึงมึงว่าใครว่าไอ้ไอ้ลูกชู้
มึงไง
พอเถอะค่ะ งานนี้คุณบาสเป็นคนผิดที่ไปมีปากเสียงกับเขาก่อนเห็นไหมกรรมการไม่ชอบใจคุณแล้วเนี่ย
ผมผมผมขอ
คุณบาสบอกว่าก็เรื่องของมึงค่ะกรรมการหุบปากไป
โอ้มันมันมัน
เร็วเร็วมาก ผมจะไม่ร่วมงานคุณอีกแล้ว
จะจะ สมน้ำหน้า ก็ กลับมาแล้วเหรอ งานวันนี้มันต้องเป็นของฉันด้วย
อะอะอะไร
บาสดักคุณไว้ลูกชู้ไม่สมประกอบ
บริษัทเนี้ย มันต้องเป็นของฉัน ทำไมจะจะจะต่อยกูเหรอไปพูดให้มันชัดก่อนไหม
เอ๋
และ นี่เมียมึงเหรอสสวยดีนะเนี่ย กูขอนะ เอ้ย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 
ไม่
บาสทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
มันมันจะได้หยุดพูดที
ฟื้นแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ไหนลองพูดให้หมอฟังหน่อยสิ
อม เฮ้ย อมอูดแม่เหมือนเออมีก่อนไปแล้ว
เออหมอเสียใจด้วยนะคะ คนไข้ถูกเฉือนลิ้น
ไอ้อาร์ตกูไม่อ่อยให้มึงอีอาร์มาโอ้อีออกไปแล้ว
กินยารักษาทุกโรคก่อนสิคะ
คุณ เฮ้ย อย่าได้ผลจริงด้วยอ่ะผมพูดได้แล้ว
ไม่ว่ามันจะทำอะไรคุณ ฉันจะรักษาคุณด้วยน้ำตาของฉันเอง
นี่นี่นี่พวกคุณสองคน รวมหัวหลอกผมเหรอ
บริษัทของพ่อต้องเป็นของฉันแค่คนเดียว เฮ้ย นี่คุณทำอะไรอ่ะคุณอยากให้มันหายดีเหรอ
แล้วมึงเสือกอะไรด้วย เฮ้ย พูดได้แล้ว
ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่า
เราจะฮุบบริษัทของพ่อผมไปด้วยกัน
แล้วผู้หญิงในสต็อกคนนั้นของคุณล่ะ
จะโอผู้หญิงที่มีน้ำตาพิเศษนั่นเหรอ ก็แค่เครื่องมือเท่านั้นแหละ
สามีใครเนี่ยฉลาดที่สุดเลย
ผมรักคุณนะเจ้าโอผมมาแค่ควงขำๆอ่ะ
จดทะเบียนสมรสเนี่ยควงขำๆนั่นเหรอหน้าไม่อาย
มึงนี่มันเร็วจริงๆเลยนะนอกจากเล่นชูแล้วยังขโมยบริษัทพ่อฉันอีก
ฉันช่วยคุณมาตลอดอะแต่คุณไม่เคยเห็นค่าฉันเลย
ผมขอโทษนะผมก็สำนึกผิดแล้วนี่ไง
เก็บคำขอโทษของคุณไว้เถอะ